ยามอนเทลูคาสสามารถรับประทานร่วมกับยาแก้แพ้ได้หรือไม่นะคะ วันนี้ก็จะมาตอบคำถามนี้นะคะ เนื่องจากยาสองชนิดนี้นะคะ มักจะได้รับนะคะร่วมกันนะคะ ในคนไข้ที่เป็นโรคโรคภูมิแพ้เรื้อรังนะคะ แล้วก็ยามอนเทลูคาสเนี่ยเนื่องจากมันมีสรรพคุณบางอย่างที่อาจจะคล้ายคลึงกับยาแก้แพ้ค่ะ ก็คือใช้รักษาและป้องกันหลอดโรคหลอดโรคหอบหืดนะคะ แล้วก็รักษาโรคภูมิแพ้บางชนิดอย่างเช่น เยื่อบุโพรงจมูกอักเสบเป็นต้นนะคะ แต่เนื่องจากฤทธิ์ของยาต่างกันนะคะ โดยตัวมอนเทลูคาสนะคะ จะเกี่ยวข้องกับตัวลูโคไตรอีนนะคะ ก็คือซึ่งเกี่ยวข้องกับซึ่งตัวนี้จะกระตุ้นทำให้เกิดการอักเสบนะคะ แล้วตัวยาเนี่ยไปยับยั้งนะคะ ไม่ให้ตัวลูโคไตรอีนทำงานได้เต็มที่นะคะทำให้การอักเสบลดลงนะคะ ในขณะที่ตัวยาแก้แพ้นะคะ จะยับยั้งตัวฮิสตามีนนะคะ ซึ่งจะถูกหลั่งออกมาเมื่อถูกกระตุ้นโดยสารที่ทำให้เกิดอาการแพ้นะคะ พอฮิสตามีนหลั่งออกมาก็ทำให้เกิดอาการแพ้ต่างๆมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นเนื่องจากฤทธิ์ของยาแตกต่างกันนะคะ คุณหมอจึงมักให้ร่วมกันนะคะ เพื่อช่วยให้ทำให้คนไข้อาการดีขึ้นนะคะ และโดยปกติอาจจะต้องกินต่อเนื่องสักระยะหนึ่งนะคะ จนคนไข้อาการดีขึ้นก็อาจจะลดยาลงได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะไม่ต้องกังวลนะคะ สามารถรับประทานร่วมกันได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ